ขอมือคนโสดแน่ขอมือคนแพ้ในคืนนี้ หากว่าเสือคำหมู่ตะกี้เฮาสิบ่ต้องนอนปวดใจ
ขอบคุณหลายๆเด้อเสียวที่พาเฮาเที่ยวกอดคอห้องให้ คืนนี้สิลืมเขาให้ได้ เจ็บบ่พอตายเฮาสิลืมให้ได้เด้อเสียว เชื่อมาเฮ้เฮ้ย มา ขอมือคนสอนหน่อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนเราที่พาเมาเพื่อลืมเธอหยุดพำเพอถึงคนที่ไม่จริงใจคบซ้อนซ่อนคมสุดท้ายต้องโดนเธอทิ้งไปหมดเพราะหัวใจแล้วไงสุดท้ายช้ำคือเรา
เมาแต่เศร้าหอดคำมันก็ยังลืมเขาบ่ได้ นี่บอกเขาว่าหักหลายเจ็บสิตายนำคนมื้อนี้มัวหน้าหานเมาเพื่อลืมเธอจนว่าหลงสน ขอมือคนที่โดนทิ้งมา โอ้โอละนอ
ขอมือคนโสดแน่ขอมือคนแพ้ในคืนนี้หากว่าเสือคำมูตะกี้เฮาสิบ่ต้องนอนปวดใจขอบคุณหลายๆเด้อเสียวที่พาเฮาเที่ยวก่อนขอห้องให้คืนนี้สิลืมเขาให้ได้ เจ็บบ่พอตาย สิโสดตายจนว่าคนสา ถ้ามีคนปวดใจคงเป็นอ้ายคนนี้อ้ายมันบ่มียังดีถูกแล้วที่ทิ้งไปคบซ้อนซ่อนคมจนหลงคารมนางมารร้ายดีแล้วที่ยังไม่ตายเกือบจะไม่มีเงา
เมาแต่เศร้าหอดคำมันก็ยังลืมเขาบ่ได้ นี่บอกเขาว่าหักหลายเจ็บสิตายนำคนมื้อนี้มัวหน้าหานเมาเพื่อลืมเธอจนว่าหลงสน ขอมือคนที่โดนทิ้งมา โอ้โอละนอ
ขอมือคนโสดแน่ขอมือคนแพ้ในคืนนี้หากว่าเสือขมูตะกี้เฮาสีบต้องนอนปวดใจขอบคุณหลายๆนะเสียวที่พาเฮาเที่ยวกอดคอห้องให้คืนนี้สิลืมเขาให้ได้ เจ็บบ่พอได้ โฮโฮโฮ
โอ้ขอมือคนโสดแน่ขอมือคนแพ้ในคืนนี้หากว่าเสือคำหมูตะกี้เฮาสิบ่ต้องนอนปวดใจขอบคุณหลายๆเด้อเสียวที่พาเฮาเที่ยวกอดคอห้องให้คืนนี้สิลืมเขาให้ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เจ็บบ่พอตาย สิโสดตายจนว่าคนสา
ขอมือคนโสดแน่ คนโสดอยู่ใส ขอมือแน่เล
คนโสดคนโสดส่งเสียงดังๆเลยแล้ว
ย เฮ้ยเฮ้ย
ซ่อนคมลำเพลินและแซ็คชุมแพ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห พอมายืนด้วยกันแล้วเนี่ยเหมือนวงเดียวกันเลย
ครับ
เฮ้ยวงอะไรวะ
นะ ตอนนี้ชายชายสี่ชายสี่
วงเวียนใหญ่
เสื้อ
เฮ้ย
เสื้อโทนเดียวกันหมดเลย
เออยีนหมดเลยอ่ะ
ผมผมบอกก่อนเลยผมชอบโชว์พวกเขามากแค่
ครับ
ครับ
เปิดมาก็เซอร์ไพรส์แล้ว
ผมบอกตรงนะอันนี้ไม่ได้เป็นความคิดของผมครับ
เสื้อไฟละ
แล้วเขาคิดของใคร
เป็นความคิดของมันครับ
แล้วฮะ
ครับ
<laughs> แล้วคุณก็ทำตามเขา
โอ้
คือออกมาเมื่อกี้เมื่อกี้ล้มล้มล้มมีหลีเล่นมองกันเนี่ย
ก็ ก็อยาก เมื่อกี้นี่ก็ตอนแรกว่าจะเอ่อแกล้งแกล้งไง
แกล้งมันล้มมีหลี
เออ
ไม่เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดูเวทีฮะ
เออแล้วตลกอุปกรณ์ไม่สนใจเวทีเราด้วย
เวที
ไม่สนใจเวที
นะฮะ
แยกกันไปแล้ว
กระจุยกระจายกันเลยทีเดียว
ครับ
เอางี้ครับเรา
เออ
อ่ะคุณคุยมา
เฮ้ย
อันนี้เราเรา
คุณทำคุณจัดใหม่ให้เขาสิ
ไม่เป็นไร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 มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนนี่ถือว่าเป็นการโคจรมาเจอกันให้พวกคุณมาร่วมงานกันได้ยังไง
อันนี้เราเราต้องช่วยกันเนี่ย
โอ
สำหรับเพลงนี้
้
เออ
ใครถาม
เอาในพอถามจริงจังไม่ตอบว่าเฮ้ย
เอาเอาไป เอาไป
เอาเฮ้ย
เอางงกันแล้วโอ้
เอาลำเพลินไงลำเพลินไงเออทำไมคุณมาเอ็กกับแบบแซ็คชุมแพได้
อ่า คือ
เออ
เราเป็นเพื่อนกันครับผมตอนแรกตอนแรกผมเรียกเขาว่าพี่นะ
ครับ เออแล้วตอนนี้
ไปไปเจอกันตอนตอนนี้เรียกว่าลูกน้องครับ
ครับ
อ๋อเหรอเหรอ
ครับผม
เพื่อนกันเพื่อนกันครับ
อ๋อ เออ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 
ก็ไปเจอกันอยู่กองละคร
กองถ่ายกองถ่ายกองละคร
ครับ
กองละครไม่ใช่กองถ่าย
เออเออ
ก็กองถ่ายก็กองละครอันเดียวกันเนี่ย
มันอันเดียวกันมันอันเดียวกันโอ้
อ่า
กองละครเดียวกันนะครับ
ตายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะ
เออ
กองละครครับ
ดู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 แล้วก็คือมาร่วมงานเพลงเป็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับผมแล้ว
โอ้
ครั้งแรกเลย
ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ
นะแต่ว่าเหมือนพวกคุณได้
ล้อเล่นครับ
เหมือนพวกคุณได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง
โอ
นะในเพลงนี้มันคบซ้อนซ่อนคมมันมันแน่นอนแหละมันต้องเป็นความรักที่มีการซ้อนกันแน่นอน
้ เออ
ใช่ครับ
นะฮะใครซ้อนใครอะไรยังไง
เออเออ
คือ อ่าผมว่าต้องได้ต้องได้ดูใน เอ็ม วี นะครับ
อ่ะเพิ่งเพิ่งปล่อยมาเลยเมื่อเช้า
ใช่ใช่ครับผมถึงจะแบบเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องแล้วก็จะมี
อ่า
อ๋อ
การแบบหักมุม
อ๋อหักมุม
เฮ้ยเหรอ
นิดๆครับผม
ด้วย
มันมันมาจากเรื่องราวของพวกคุณด้วยไหมเพราะว่าพวกคุณเล่นด้วยนี่ใน
ใช่ครับ
เอ็ม วี อ่ะ
เออ
น่าจะเรื่องราวของคุณแซ็คนะครับ
อ๋อเป็นความรักของคุณแซค
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเพราะว่าคุณอย่าลืมสิว่าตอนที่ผมจะไปผมไม่ได้ไปเล่น เอ็ม วี
เออไม่ทำ
เออ
ผมจะไป
เล่นนางเอกอ๋อ
ซิงเพลงผมจะไปซิงเฉยๆพอไปถึงคุณให้ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ให้เล่นเล่น
อ๋อตกใจ
เอ็ม วี ผมก็เลยก็เลยงงไปเลย
อ๋อ เออเออเออ
มันมันต้องมันต้องเล่นเพราะว่ามันเข้ากับชีวิตเขาไงผมเลยให้เขาเล่น
อ๋อก็คือไม่ต้องให้บทอะไรเลย
อ๋อ
ครับ
ครับ
ฮะ
ตามชีวิตจริงเล่นได้เลย
เออ
ครับ
ไอ้นี่ก็ชงจังเลยเว้ยเออนะฮะแต่ว่าปล่อยไปแล้วเมื่อเช้านี้เอง
โอ้โห อ่า
นะต้องรีบเข้าไปดูนะครับเพราะว่าเย็นนี้ปิดแล้ว
เฮ้ย
ยังยังครับผม
เอายังยังยังนะ
ทำไมรีบ
ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไปเรื่อยๆปล่อยไป
เป็นเอ็ม
ครับ
เรื่อยๆยังดูได้ยังดูได้เออ
วีอยู่ใน YouTube เออแต่นั้นหมายความว่าเป็นการร่วมงานเพลงกันครั้งแรกมีทั้ง เอ็ม วี มีทั้งเนื้อหาด้วย
ครับผม
ฮะ
หลายต่อหลายคนรอคู่นี้มานานมาก
ฮะ
ไม่ใช่คู่จิ้นแน่ๆแล้วตอนเนี้ยนะเออ
ครับผม
อันนี้
ฝากเพลงหน่อยเลยดีกว่า
ครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ
โอ้จริงจัง
ก็ คือผมไม่ค่อยได้แบบ
โอ้ยโอ้กระดาษกระดาษต้องกระดาษแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ผมไม่ได้มีแบบโอกาสที่จะได้แบบ featuring กับใครสักที
ครับครับ
ครับผมวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผมที่ได้มีโอกาส featuring ร่วมกันกับเพื่อน
ครับ เอาแล้วเอาแล้วโอ้ เพลงที่สองของลำเพลินเขาด้วย
สุดที่รัก ครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานเพลงเสียงฟ้าบอกนะครับ
เออ ครับ
เฮ้ย
ผมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละเพลงอันนั้นเพลง
เออได้เหมือนกันเพลงเขาเหมือนกัน
อ๋อนี่เป็นเพลงผมเหมือนกัน
อ่าได้ได้
เออเออ
ครับผมเนี่ยขอ
ได้ได้
ครับ
มันตั้งใจแหละ
ขอโอกาสเลยนะ
โอ้มีแอบถามมาแล้ว
ถ้าถ้าเมื่อกี้ผมให้กระดาษทิชชู่ไป
เออ
ผมจะขอเก็บกลับเลยนะครับ
ครับผมขยำทิ้งเลยอ่ะ
พูดมาซะดิบดี นะฮะเออติดตาม
ครับ
โอ้
ครับ
แซกได้ด้วยเอ
อ่า
อย่า
อ
ตกลงตกลงเพลงใหม่ที่เพลงอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ลืมนะครับฝาก ฝากไว้ด้วยครับกำลังจะพูดครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงานเพลงคบซ้อนซ่อนคมนะครับผม
เอ้ยเอ้ย
เพลงนี้ก็จะมีแบบหลากหลายอารมณ์นะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยแบบได้ทำแนวนี้มาก่อน
ท่อนไหนดีสุดท่อนไหนดีสุด
ดีทุกท่อนเลย
อ่า
นี่
ผมบอกเลยว่าในเรื่องของเนื้อหาดนตรีแล้วก็คำร้องทำนองเอ็ม
โอเคโอเคโอเค เออเออเออ เอ็มวีเอ็มวี
วี ก็ดีครับผมมั่วซั่วกันทั้งเพลงครับผม
ครับอ่ะ เออลำเพลินไม่ต้องพูดแล้วพอดี เอาฝากหน่อยลำเพลินเพลงที่สองเราแล้ว
โอ้ ลำเพลินเพลงคุณเองอ่ะเออ
ครับ
เออ
ฝากนำด้วยครับผมผลงานเพลงคบซ้อนซ่อนคมครับ
โหถ้าเมื่อกี้ฝากของแซกนี่ฮาเลยนะ
ผมกับ แซ็คชุมแพนะครับผม เออก็พูดอย่างนี้ไง ทางช่อง YouTube
ช่องไหนช่องไหน
ลำเพลินวงศกร Official นะครับผมแล้วก็แฟนเพจลำเพลินวงศกรแกรมมี่โกลด์ครับอย่าลืมติดตามนะครับมือนี้ปล่อย
ครับ
เอ็ม วี มือแรกครับผม
ครับ
เออ
เข้าไปชมกันหลายๆด้วยครับพี่น้องครับ
อ่า
เอ๊มาเต็มมาเต็มโอ้วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยมาสร้างความสนุกสนานให้บนเวที
ใช่ครับโอ้ ฮะ
ครับอีกสักรอบ
ของเรา
ครับ
ไหมครับ
พอแล้วล่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
อ๋อย
ไปดูใน YouTube เอาเอง
โอ้
โอเค
ไปช่วยเพิ่มยอดวิวกัน
ใช่ครับขอบคุณด้วยครับแซ็คชุมแพและ
โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณ
ลำเพลินวงศก
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับผม
ครับขอบคุณครับ
รขอบคุณ
ขอบคุณครับวันบันเทิง
ครับผมครับขอบคุณพี่ๆครับ
ครับ
ครับ
หมดเวลาแล้ว